สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้ว ทาง YouTube มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมบ้านเคราฤาษีอีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเจ้าของบ้านเคราฤาษีจะมาบอกวิธีการร้อยเคราฤาษีในรูปแบบต่างๆ เพื่อเอาไปตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้าน ตกแต่งสวน ให้น่าอยู่น่าดูน่าชม และเพื่อความสวยงามครับ หรือพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบเคราฤาษีเป็นพิเศษ เจ้าของบ้านยินดีแบ่งปันขายให้ในราคาที่ย่อมเยาครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเคราฤาษีเบิ้งเด้อพี่น้องนี่เบิ้งนี่โอ้ยงามขนาดครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งในบ้านเคราฤาษีครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านเคราฤาษีแล้วครับ เบิ้งเนี่ยผมที่ไทยนี่หัวบ้านเคราฤาษีก็คือ ที่เป็นพวกช้าดัดครับปลูกช้าดัดไว้รอบบ้านแล้วก็ตัด โอ้ตัดได้งามแท้ๆเว้ยงามตรงดิ่งเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายขึ้นไปเบิ้งถึง ตรงนี้ก็เป็นพวกต้นพุทธพิชยาครับ เคราฤาษีเห็นอยู่ถึงเนื้อต้นปาล์มหมดแล้วครับถึงต้นปาล์มครับ เดี๋ยว จะพาเข้าไปเบิ้ง ทางในบ้านเคราฤาษีครับ รอบหัวบ้านเคราฤาษีนี่ก็เป็นต้นช้าดัดครับโอ้ตัดได้งามแท้ ฝีมือแท้คนตัดก็ได้ นี่ครับด้านนอกครับถ้าเป็นด้านนอกนี่ก็ที่เป็น นี่เคราฤาษีเห็นอยู่แวบๆไปแล้วครับโอ้ คักคักอลังการงานสร้างแท้ เบิ่งเด้อพี่น้องหมดนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งครับ โอ้มาฮอดหน้าบ้านนี่ก็เห็นตู้ไปรษณีย์ครับ ตู้ใส่จดหมาย งามแท้ เด้อเบิ่งนะพี่น้องนี่ ทางข้างก็เป็นชาดัด มีตุ๊กตา ตุ๊กตุนตุ๊กตา อริยบทต่างๆ นี่พาเข้าไปเบิ่งครับ นี่พี่น้องเข้ามาในบ้านแล้วนะเข้ามาในบ้านเคราฤาษีแล้วเนี่ย พอเข้ามาด้านขวามือนี่ก็ที่เป็น พวก เคราฤาษี เคราฤาษีต่างๆครับที่ห้อยใส่การ์ตูนครับนี่น้อง ห้อยใส่การ์ตูนโอ้งามงามงามแท้พี่น้องเลย ในอ่างบัวก็มีพวก นกพวกอย่างต่างๆครับพวกนกในอ่างบัว เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ้งเคราฤาษีครับนี่อันนี้ก็มีพอสมควรเคราฤาษี โอ้ พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเคราฤาษี โอ้ คักคักคัก นี่ โอ้ยพวงต่างๆแต่ละพวงนี่ พี่น้องเอ้ยยางยาวเลย ยางงามเลยครับ นี่ผมจะใกล้เอาใกล้ๆเบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ โอ้อลังการงานสร้างแท้บ้านเคราฤาษี งามคัก เคราฤาษีรูปแบบต่างๆทรงแมงกะพรุนทรง รากไทรครับบ้านเคราฤาษีนี่ โอ้สามพวงนี่ ยางยาวเลยหอยอยู่ชายหลังคาบ้านเด้อเนี่ยพี่น้องเนี่ย งาม เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปทั้งต้นดอกม่วงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องย่างถอยหลังออกมาหลายเมตรนะครับประมาณ นี่ ไปถ่ายได้ครบ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมทั้งในเลยครับบัดนี้ นี่ เคราฤาษีทรงการ์ตูนห้อยทั้ง ใส่ ต้นโมกด่างอริยบทต่างๆ เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็น ไอเดีย เพื่อที่ตกแต่งร้านตกแต่งสวน ให้น่าอยู่น่าชม น่ามองและความสวยงามครับพี่น้องครับ โอ้ยเคราฤาษีพวงนี่งามแท้นะ พวงบักใหญ่เลย ความยาวของเคราฤาษีแต่ละพวงนี่ครับประมาณ เมตรกว่าครับเมตร20เมตร30เซนพุ่นละ นี่ผมย่างผ้าดงเคราฤาษีเลยได้เลยครับนี่ อันนี้หอยอยู่ถึงชายหลังคาบ้านครับ โอ้ถ่ายอย่างไร ที่ได้ครบเนาะวันนั้น <laughs> โอ้อลังการงานสร้างครับพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้อยู่ถึงต้น พุทธพิชยาครับเนี่ยมีดอกเต็มเลยพุทธพิชยาก็ได้ อันนี้ก็ห้อยไส้พวกขวด เป้าครับเจาะสองทางแล้วก็เคราฤาษีห้อยเข้าไปเลยนะครับเฮ็ดง่ายๆ ถ้าผู้ใดมีขวดสีขวดสีเนี่ยเจาะรูตรงกลางเลยครับแล้วก็เอาเคราฤาษีห้อยบางๆไว้ พอโดนไปมันก็ที่ยาวมันที่งามครับเคราฤาษีเนี่ย เคราฤาษีเนี่ยก็เป็นพืชที่มหัศจรรย์มากครับสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ สามารถกรองฝุ่นที่เข้าบ้านได้นะเบิ่งแล้วก็เย็นสบาย ระงับดับเย็นแล้วเคราฤาษีนะครับ เบิ่งแล้วก็สบายหูสบายตา ระงับดับเย็นเป็นสุขครับ ใจฮ้อนๆใจ นั่นมาเนี่ยมาเบิ่งเคราฤาษีตอนเข้าบ้านเวลาลมมันไหวนี่ก็ไหวไป มันที่พิ้วอารมณ์ของเคราฤาษีครับที่พิ้วไปตามลมเลย แล้วเบิ่งก็สบายสบายหูสบายตาแล้วก็ ใจก็สิเย็นลงครับเคราฤาษีนี่โอ้นี่เป็นดงนะครับเป็นดงเลย อันนี้ก็ห้อยใส่การ์ตูนครับ เบิ่งได้พี่น้อง ใส่การ์ตูน ที่นี่ ใส่การ์ตูนอริยบทต่างๆห้อยลงมาด้านล่างครับ ก็ที่เป็นพุ่มเป็นพวงเบิ่งแล้วก็ที่สวยงามครับ อันนี้ใส่ลูกแอปเปิล นี่ ห้อยใส่ลูกแอปเปิลโอ้แล้วก็ก่อไว้ที่ต้นโมกต่อกับต้นพุทธพิชยาครับ อันนี้เคราฤาษีทรงแมงกะพรุนที่ห้อยไว้อยู่ใช้หลังคาบ้านก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพยายามที่ถ่ายเบิ่งทั่วๆได้พี่น้องเด้อ นี่ มานี่ โอ้หุ่นครับอยู่เทิงต้นปาล์มก็มีครับ ห้อยไว้ งามแท้ๆทั้งต้นปาล์มก็ได้ วันนี้มาข้างๆหัวครับข้างๆบ้านนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ เคราฤาษีนี่ก็เอา มันก็สิมักแดดอยู่ประมาณ 70-80% หมดแล้วครับใส่แดดแท้ๆก็ได้อยู่ แดดลำไรก็ดีขึ้นกันครับมันก็ได้เขียวงามแห้งถึกฝนแห้งดีด้วยครับ หดน้ำมื้อละครั้งก็พอแล้วเคราฤาษี อันนี้เคราฤาษีทรงม่านน้ำตกครับ ม่านน้ำตกนี่โอ้งามคักทรงม่านน้ำตกที่ก็ได้ เบิ่งเด้อนี่พี่น้องบักยางยาวเลย ยาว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 คัก นี่ เดี๋ยวมีท่าไปเรื่อยครับ ทรงม่านน้ำตก อันนี้ก่อไว้อยู่ที่ต้นปาล์มครับเคราฤาษี เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ มาหลังบ้านแล้วนี่ก็ทรงแมงกะพรุนอีก มาหลังบ้านห้อยอยู่ใช้หลังคาบ้านครับนี่ นี่ โอ้ โอ้บักกอก็มีบักกอฮอลแลนด์ก็มีนะพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ก็ทรง แมงกะพรุน ทรงรากไทรครับที่ห้อยไว้กับ ต้นบักฝรั่งหรือต้นบักสีดานี่แหละครับ โอ้งามงาม นี่ครับ พยายามถ่ายให้เห็นให้เบิดแล้วครับพี่น้อง ถ่ายมุมไกลแน่มุมกว้างแน่นี่ อันนี้ก็อยู่ทั้งต้นปาล์ม นี่ โอ้งามงาม เบิ่ง เดี๋ยวนี้ผมจะเบิ่งนะครับอีก เคราฤาษีบางนี่ก็อยู่กับต้นเฟิร์นขาหลวง แล้วก็เอาเคราฤาษีห้อยลงมาครับ เฟิร์นขาหลวง นี่ โอ้อยู่กับต้นเหยื่องามกันครับ นี่ อันนี้กำลัง อันนี้กำลังห้อยไปขาย มีคนสั่งเข้ามา นี่ โอ้งามงามอยู่กับต้นเดฟก็มีครับเฟิร์นขาหลวงไว้เทิง เอาต้นเดฟผสมกับต้นเดฟไปเลย นี่ครับถ่ายเขาฤาษีมารูปทรงต่างๆแล้วบัดนี้ก็มาเจอเขาฤาษีอีกทรงหนึ่งครับพี่น้อง เป็นเฟิร์นขาหลวงอยู่เทิง แล้วก็มีเขาฤาษีลอยมาทั้งใต้อย่างสวยงามเลยครับ อู้พี่น้อง เบิ่งเด้อว่าที่ไหนมาพ้อ ทรงการ์ตูนต่างๆเต็มไปเบิดเลยครับเนี่ย เบิ่งเด้อ นี่สตรอเบอรี่ มัดเขาฤาษีไว้ แล้วก็ห้อยเข้าไปใส่ลูกสตรอเบอรี่ครับโอ้งามครับพี่น้องนี่ทรงปลาการ์ตูนทรงปลาการ์ตูนก็ห้อยแบบเดียวกันแล้วครับ นี่ก็ ทรง ผึ้ง แล้วก็ มัดใส่ลวดแล้วก็ห้อยเข้าไปโอ้ยงามแท้พี่น้องเอ้ย มีหลายอย่าง โอ้มาพ้อเจ้าของบ้านเคราฤาษีพอดีเด้อครับบัดนี้นะ
สวัสดีค่ะ
ครับเฮ็ดหยังอยู่น้อเนี่ย
ร้อยพวงไอ้นี่ใส่ผ้าขวางพัดลม
นี่ครับ
นี่ทำง่ายๆค่ะเนี่ยทำง่ายๆ
นี่เพิ่นว่าเฮ็ดง่ายๆเด้อเขา
นี่ เอาร้อยมา
ร้อยเขาฤาษีร้อยเข้าไปทางใน
นี่ นี่
แล้วก็สอดเข้ามาชัดๆเลยเด้อครับนี่ครับโอ้ยงามงาม นี่เอาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งดิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าจังเอา
นี่ อีกมา
นี่
นี่เลย นี่
เอา ร้อยเข้าไป แล้วสอดออกมามันก็สิแน่นครับคือที่บ่ให้ร่วงหล่น ลงดินเป็นการเกาะเลยห้อยเกาะครับ นี่กำลังห้อยห้อยฟับเข้าไป นั่นละเอาออกมา
ยังกันจับมาจะเอาเท่าใดก็เอา
โอ้ห้อยคราวเดียวครับ
แล้วแต่
นี่ ห้อยเกาะออกมา สอดเข้าไปทางไหนครับแล้วก็เกาะออกมา เอาเบิ่งชัดๆได้อพี่น้องนี่ไทยเบิ่งชัดๆอันช็อตนี้เอา สอด เข้าไปทางไหน แล้วสอดออกมาข้างนอกเกาะปั๊บ โอ้แน่นเลยครับบัดนี้แน่นอยู่ดี นี่ครับ อันนี้คือห้อยเสร็จแล้วนี่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวสั่งให้ดู
เอาห้อย นี่ สอดเข้าไป ห้อยออกมา
แล้วก็หมุน สลับกัน
แล้วก็ลูบอันนี้อีกทรงหนึ่งครับเนี่ย
อันนี้ก็เฮ็ดคล้ายๆกันกับ
โอ้เฮ็ดคล้ายๆกันกับพวงพัดลมนะ
พัดลมอ่ะ คล้ายกัน นี่คือทำแบบเดียวกัน
สอดเข้าไป ห้อยเข้ามาห้อยออกข้างนอกมันก็จะแน่นครับบ่มีการหลุดบ่มีการร่วนไอ้เลยครับไอ้เคราฤาษีเนี่ย นี่เรียบร้อยเลย
นี่
พวงหนึ่งก็บ่โดนหรอกครับใช้เวลา10 ถึง 15 นาทีนี่แหละครับพี่น้อง
ทำนี้
โอ้เนี่ยทรงแมงกะพรุนทรงรากไทรเนี่ยครับทรงประจำบ้านเคราฤาษี
อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่เบิ่งอีกอันหนึงพี่น้องนี่
ใส่ในเนี้ยใส่ในตะกร้านี่
เบิ่งอีกอันหนึงพี่น้อง ใส่ ตะกร้าที่ปลูกต้นไม้ครับนี่
จะปลูกกล้วยไม้อ่ะ
สอดเข้าไป ห้อยออกมา นี่
ก็มาทางนี้
โอ้ฟับฟับเบิ่งเก็บบ่ทันครับรวดเร็วมาก
ดึงมาดึงมาก็เอา
ดึงออกเคราฤาษีที่อันใดบ่สวยงามครับ ห้อยเกาะออกมาโอ้นี่แน่นเปี้ยเลย รวดเร็วมากครับพี่น้องนี่ปั๊บนั่น แล้วก็เอามือสางๆนี่อย่างน้อยนึง
มือสางสาง สางออกหมด นี่ ใกล้ละใกล้จะเสร็จ
ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องคราวเดียวเลยปั๊บปั๊บ
อีกอัน
สอดเข้าไป แล้วก็สอดกลับมาข้างนอกแล้วเกาะไว้ ปั๊บเลยนะเสร็จเรียบร้อยโอ้สวยงามสวยงามนี่ <coughs> แล้วก็สั่นๆเขย่าเขย่าครับเขย่า
เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้
เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ เจ้าของบ้านเคราฤาษีบอกว่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ที่เป็นแบบนี้โอ้สวยงามมากครับพี่น้องครับ สวยงามทุกอันเลย ห้อยได้รวดเร็วมากนี่อันที่เสร็จแล้วนี่ ไม่ได้แต่เบิ้งอยู่นี่ โอ้งาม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  ไอ้พวกนี้คือที่ห้อย บ่ยากหรอกเนาะครับเนี่ยอันที่ไอ้เป็นทรงตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆเนี่ยทรงต่างๆเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
โอ้งามงามงาม มีหลากหลายลีลาเด้อครับเคราฤาษี <laughs> บ้านเคราฤาษีเนี่ยหลากหลายลีลา อันนี้ก็ใส่ ลูกแอปเปิลลูกแอปเปิลแล้วก็
พูดไปเลย
ลูกส้ม
ทีนี้จะใส่อันนี้อีกตรงนี้เดี๋ยว
ส้มนี่มีเทคนิคอันนี้อย่างน้อยนึงนะครับเทคนิคของส้มเนี่ยคือใส่ไอ้กระถางต้นไม้อันน้อยๆนี่ไว้ ทางในอย่างน้อยนึงเพื่อที่ให้มันเป็น ให้มันพองๆออกมาครับนี่
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกเดี๋ยว
ใส่หรือบ่ใส่ก็ได้ท่านว่า
นี่ดู
นะผู้เชี่ยวชาญ
วางไป
เรื่องเคราฤาษีว่าครับ นี่ โอ้งามงามงาม
เดี๋ยว ดู
นี่การเด็ด เด็ดอันนี้การร้อยใส่
มัดใส่ลวดนี่
มัดลวดนี่ครับนี่มัดลวด
มัดไป พันเลย
มัดลวดพัน
มัดให้มันนี่อยู่ แล้วก็มีลวดนี่
นี่
ตัดลวดมาจะเอาสั้นเอายาว
นี่ครับฟังเด้อฟังเด้อพี่น้อง เกาะปั๊บ
นี่เลยสอดเข้าไปนี่เลย
นี่สอดใส่ลูกสมเลยครับยัดเข้าไป ยัดเข้าไป นี่ เกาะปั๊บนี่เรียบร้อยแล้วโอ้เร็วรวดเร็วมากนี่ครับนี่เสร็จแล้วก็ดีใส่เวลาแป๊บเดียวครับบ่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปครับนี่
ถ้าเราชอบเยอะๆเราก็ใส่เยอะ
นี่ นี่ครับโอ้งาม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  การร้อยวิ ต่างๆการวิธีร้อยต่างๆเพื่อที่ให้เคราฤาษีเนี่ยสวยงามเพื่อเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งร้านตกแต่งสวนให้น่าเบิ่งน่าดูน่าชมได้พี่น้องให้มีความสวยงามนะครับ นี่โอ้สวยงามเลย พี่น้องเอ้ยนี่ งาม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 
ตัวนี้อ่ะ
เอาเบิ่งอีกตัวหนึงพี่น้องเบิ่งอีกตัวหนึง นี่ มัดมัด
แล้วก็เอาลวดมาเกาะ
ลวด เกาะ ยัดเข้าไป มันมีโพรงครับ ตัวผึ้งเนี่ยมีโพรงอยู่ข้างใน นี่โอ้เรียบร้อยเลย
มันก็จะเป็นอย่าง
คราวเดียวครับพี่น้องแป๊บเดียวเลย นี่
ทำเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้
เรียบร้อย พวกนี้ก็จะขายอยู่ประมาณตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาทครับ50 บาทประมาณนี้แหละครับตัวหนึ่ง โอ้งามงามงามพี่น้องเลย นี่ครับ เคราฤาษีในรูปแบบต่างๆพี่น้องก็เบิ่งมา หลายแล้วเนาะก็สิพอที่เข้าใจว่าการร้อยเคราฤาษีในรูปแบบต่างๆน่ะเป็นอย่างไร เพื่อเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งร้านตกแต่งสวน ให้สวยงาม นะครับพี่น้อง โอ้ทายเข้ามาเรื่อยๆนี่ มาเห็นเทพคณิตศาสตร์เด้อครับพี่น้องนี่ เทพคณิตศาสตร์นี่ เหมาะสำหรับ คนมักตัวเลขครับ นี่เทพคณิตศาสตร์ ต้องหมุนกงล้อเนี่ยกงล้อเกียนนะครับพี่น้อง หมุนในตรงนี้นี่ให้ตรงลูกศรมองนี้ นะ ตรงลูกศรมองนี้ ลองหมุนเบิ้ง นี่พี่น้อง หมุนเทพคณิตศาสตร์นี่ให้ได้ทั้ง2ตัว3ตัวได้ครับพี่น้องนี่ ได้แล้วนี่ หมุน อยากได้2ตัวก็หมุน2เที่ยหมุนจนกว่าจะได้ตัวเลขคุณละอยากได้3ตัวก็หมุน3เที่ย ถ้าพอได้ตัวเลขก็หมุนจนได้ตัวเลขก็เอาไป เสี่ยงดวงกันเอาไปวัดดวงกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สำหรับคนมักตัวเลขคนมักรุ่นชอบรุ่นครับ ครับมื้อนี้ ช่องบ้านสวนฉลองชัยช้าง YouTube กับบ้านเคราฤาษีก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับจบไว้ที่เทพคณิตศาสตร์นี่แหละครับสวัสดีครับพี่น้องครับ